ม้าอรนภาหวนทำอาชีพช่างแต่งหน้า ขอบคุณคนในวงการไม่ทอดทิ้งกัน อดีตพิธีกรรุ่นใหญ่ม้าอรนภาหลังเจอประเด็นดราม่ามรสุมลูกใหญ่หลายระลอกด้วยกัน จนทำให้เจ้าตัวตัดสินใจหันหลังให้วงการบันเทิง และก่อนหน้านี้ม้าอรนภาก็เพิ่งมีประเด็นกับนักแสดงหน้าใหม่ เหตุเกิดที่เกาหลีจนเจ้าตัวต้องออกมาแถลงข่าวว่าไม่ได้ตบแค่แตะและได้มีการกล่าวขอโทษกันไปแล้ว แต่เรื่องราวดังกล่าวก็ยังไม่จางหายจากข่าวของวงการบันเทิงค่ะ ล่าสุดม้าอรนภาก็ได้ลงภาพตนเองกำลังแต่งหน้าให้กับงานเดินแบบ ต้องบอกว่าผลงานที่ออกมานั้นเหล่านางแบบสวยเป๊ะปังมากๆ โดยม้าอรนภาได้เขียนแคปชั่นไว้ว่า กลับมาทำอาชีพแรกในชีวิต ขอบคุณที่ช่วยกันสนับสนุน คนในวงการเดียวกันไม่ทิ้งกันค่ะ เรียกได้ว่าแม้ว่าจะร้างราจากการเป็น makeup artist ไปนานแค่ไหน แต่ว่าฝีมือก็ยังไม่ตกสวยเป๊ะปังเหมือนเดิมเลยค่ะ